ละครสั้นเรื่อง ความจริงแล้วฉันคือนี่ฉันต้องพูดเหนือด้วยนี้ ความจริงแล้วฉันคือจุดจุดจุด ไปรับชมกันเลย เย้ แม่ขา วันนี้หนูอยากไปซื้อทาโยยากิ เอ๊ะ ทาโยยากิ เอ้ย ทาโยคากิ อุ้ย อะไรเนี่ยแม่ เฮ้ย ไป เดี๋ยวแม่พาไปซื้อทาโกยากิ มันทาโกไม่ใช่ทาโยซานน่ะ อะไรของลูกอะแหละ เฮ้ย ไป เอ๊ะนั่นใครอ่ะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะเป็นขอทานละมั้ง แม่คะหนูขอให้เงินเขาได้ไหมคะ ไม่ได้ลูก เราจะไปซื้อทาโกยากิกันไม่ใช่หรอ อ๋อใช่ค่ะแม่ แต่หนูว่าให้เขากันดีกว่านะคะ ไม่อะลูก ดูสิ เขาเป็นแค่ขอทานเอง ลูกไม่ต้องให้หรอก ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ แม่ผมไม่มีข้าวกินครับ ขอเงินหน่อยครับ แม่เราให้เขาไหมอะ เขาน่าสงสารมากเลย เออ ให้ก็ได้อะ ถึงให้แค่แบงค์เดียวก็ขอบคุณครับ ค่ะ ไปเถอะลูก มันเสียเวลามากเลยนะเนี่ย ไป สองชั่วโมงผ่านไป
A few moments later.
เฮ้ยแม่ขา หนูอิ่มละปะกลับบ้านกันเถอะค่ะ หนูอยากไปดู เขาคนนั้นอะ ที่เป็นขอทานอยู่อะค่ะ โอเคจ้ะลูก เอ๊ะ ใครอะ แล้วขอทานหายไปไหนอะ ขอทาน เห็นไหมคะ เอ๊ะหนูน้อย เห็นขอทานไหม ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมนี่แหละครับ ความจริงแล้วผมคือคนรวย ผมไม่ใช่ขอทานอย่างที่คุณคิดครับ เฮ้ย จริงๆเหรอเนี่ย อ้าว แล้วนี่รถชนกันอะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ขอบคุณนะครับที่ให้เงินผม แม้จะยี่สิบบาทก็ตาม ขอบคุณนะครับ จ้าจ้า โมเดลไปไหน เมื่อกี้มีรถชนกันหนูจะไปหาสถานีตำรวจ หนูระวัง